เราจะมาเถียงกันว่าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็เลยแตกแยกกันไปนั่นแหละพระพุทธเจ้าก็คือพุทธะผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้ไม่มีใครเกินเอาตัวนี้เป็นหลัก ถ้าเคารพเทิดทูนก็ลงตรงนั้นจะไปพูดเรื่องอื่นถ้าพูดเรื่องอื่นมันก็เฟไปเรื่อยๆเฟไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่ลงที่ธรรมนะลูกนะไม่ลงที่การทำจิตภาวนา ก็ลงที่พ่อเราว่าเลิศประเสริฐก็ลงที่การทำจิตภาวนาได้เลยปั้งลงตรงนั้นนะ ต้องไม่มีใครเลิศเท่ากับพ่อเรานะ เอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัดนะอย่างนั้นก็จะบอกว่ามีศาสนาอื่นศาสนาอื่นเขาสามารถที่จะยังฌานยังญาณให้มีรูปลักษณ์อยู่อย่างนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีเหรอ นี่ ฤาษีนี่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปียังมีรูปลักษณ์แบบนั้น หลวงปู่พี่นาดู เอ้าแล้วฤาษีเลิศกว่าพระพุทธเจ้าหรือผู้ที่ทรงฌานทรงญาณขนาดนั้นพระพุทธเจ้าเลิศกว่านั้น เพราะฤาษีไม่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้นี่พ่อนึกถึงสองของพ่อนะ ยังไงก็พ่อตัวเองต้องเลิศซะก่อนนะ ขณะฤาษีก็ยังอยู่ได้หลายแสนปีนี่ยังอยู่ได้อยู่นะสามารถที่จะยังร่างกายให้อยู่ได้อยู่ได้ นั่นแล้วจะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่สามารถทำได้อุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก พุทธเจ้าเลิศในโลกนั่นนี่ก็จะเถียงก็ไปถีพระเทวทัตแค่นั้นเหรอพ่อว่า นั่นพระศาสดาตัวเองพ่อตัวเองด้วยประเสริฐถ้าพูดอย่างนี้จะไม่ถ้าคนมาเถียงก็แสดงว่าเป็นศิษย์พระเทวทัตเหรอหาเรื่องนะ ก็ต้องเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดนะ ต้องเอาผู้เลิศในโลกผู้เลิศในสามแดนโลกธาตุเป็นเครื่องวัด ในเวลาที่ทำจิตภาวนาใจมันจะรวมเป็นหนึ่งนะลูกนะรวมเป็นหนึ่งดิ่งลงที่พระพุทโธพระพุทโธพระพุทโธโสสู่ตัวเป็นโสตายเพราะไม่มีใครเลิศเท่าพ่อเหล่านั้นจิตก็ค่อยรวมลงรวมลงรวมลงเป็นหนึ่งไปเรื่อยๆเป็นหนึ่งไปเรื่อยๆเป็นอาจารศรัทธา ดิ่งลงไป ศรัทธาธิกะ พอเริ่มแรกก็เป็นศรัทธาธิกะ มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าพอต่อไปต่อไปก็เป็นอาจารศรัทธาก็บรรลุโสดาบันเข้าไป เต็มภูมิของผู้นี้นะลูกนะในการภาวนามันก็ต้องดิ่งไปเลยดิ เอาบางคนก็มาตำหนิตอนนี้ว่า เอาก็แล้ว บอกว่าอาจารย์ศรัทธาไอ้โสดาบันเนี่ย ไม่ ภาวนา จิตลงสมาธิตลอดใช่ไหมแล้วทำไมจึงไปแต่งงานอยู่มีผัวมีลูกเนี่ยนี่มันเป็นข้อกังขา นี่แหละที่มีผู้มาบอกว่าถ้าจิตไม่สามารถลงอัปปนาได้ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลปณิพพานได้อ้าว ก็แล้วโสดาบันนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นได้ที่การละสักกายทิฏฐิ ไม่ใช่ว่าการลงอัปปนาตรงนั้นเนี่ยนี่ลูกต้องเข้าใจด้วยนะลูกนะเมื่อเห็นใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์เนี่ย เมื่อใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์มันก็สว่างว่างภายในของมัน นั่นก็ไม่มีปัญญามันก็ไปไหนไม่ไปไหนมาไหนแล้วการภาวนาเนี่ยนะอย่างนั้นศีลสมาธิปัญญามันจึงไปด้วยกันนะ อย่างนั้นก็ว่าแล้วทำไมโสดาบันในเมื่อบรรลุโสดาบันพระนางวิสาขาเนี่ยตั้งแต่อายุ7 ขวบทำไมจะต้องไปมีผัวมีลูก นี่เรื่องของเรื่องมัน แต่พระนางอะไรล่ะหลายๆต่อพระนางที่เป็นเพื่อนของพระนางวิสาขานั่นเป็นโสดาบันทั้งหมดแต่ก็มีลูกมีผัวมีลูก นี่เป็นผู้ที่ไม่ถือศาสนาอื่นแค่นั้นเองเป็นผู้ที่นับไม่ได้รับนับถือพวกเปรตพวกผีพวกชฎิลพวกอะไรพวกชีเปลือยพวกฤาษีฤาษีพวกพญาคุพญานาค คือยอมมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้านี่คือโสดาบัน ตัวนี้ดิ่งเข้าไปแล้วการทำจิตภาวนาล่ะ ก็มีสติกำลังปัญญาอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือการทำจิตภาวนานี่ขอดูเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าจะไปดิ่งลงที่สมาธิตรงที่ว่า อุปจาระ คณิกาอุปจาระอัปปนานิ่งโดดเด่นอยู่ก็อันนี้คณิกะอุปจาระอัปปนา มันก็มีอยู่ตลอดลูกลองคิดดูดิมันจะมีตลอด ถ้ามีสติจะเห็นว่าจิตมันลงคณิกะลงอุปจาระและลงอัปปนาอยู่ตลอดเวลาเดินบิณฑบาตก็ตาม ฉันภัตก็ตาม กวาดวิหารลานวัดก็ตามจะอยู่นานหรือไม่นี่แค่นั้นเองนะ แต่พวกเราไม่มีสติพวกเราไม่ทราบตรงนั้นว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจิตมันเป็นยังไงก็เพราะไม่รู้จิตตัวเองไง จิตมันก็มีกุศลอกุศลและก็อัพยากฤตนั่นอัพยากฤตเป็นกลางๆนี่คืออะไรก็คืออัปปนานั่นเองอ่ะ คือไม่ยึดว่าหญิงไม่ยึดว่าชายก็สติให้มันเห็นมันดิ นั่นเดี๋ยวก็พวกเรามันภาวนาไม่เป็นไง นี่ก็บอกว่าเอ้าแล้วโสดาบันนี่ทำไมจึงเป็นลูกมีเมียมีลูกมีเมียมีผัว นี่ทำนองนั้นแหละแล้วทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็บอกว่าผู้ไม่ หลงทางอีกนั่นผู้ไม่มีคำว่า ไอ้หลงโลกหลงทางเข้าไปสุคติทุคติอีกนั่นไม่มีการทำอนันตริยกรรมห้าอีกก็ใช่ก็ตัวนั้นนะ สักกายทิฏฐิ เราต้องเข้าใจนะว่าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนแต่ว่ามันเป็นอย่างหยาบ ใครจะละเอียดกว่ากันนั่นโสดาบันขั้นเอกพีจีโน่นเขาจะมาแยกกันนี่ว่าขั้นเอกพีจีทำไมพวกขั้นเอกพีจีนี่ทำไมโสดาบันขั้นเอกพีจีจึงสามารถที่จะบรรลุมรรคผลปณิพพานในปัจจุบันเลยดีกว่าพระอนาคาว่ากันอย่างนี้นะอ๋อไม่เข้าใจเรื่องภาวนาอันที่จริงโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์มันก็อยู่ทุกการเวลาอากาลิโกไม่จำกัดการแต่คนภาวนาไม่เป็นน่ะนะเรื่องของเรื่องมันน่ะก็ภาวนาไม่เป็นที่ลูกนั่นน่ะ มันก็โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์โสดาสกิทาคา โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์มันก็จะอยู่อย่างนี้ของมันตลอดตลอดนั่นน่ะเวลาที่มันวางชั่วคู่ชั่วคราวก็คือนิพพานชั่วคู่ชั่วคราว นั่นหรือจะว่ายังไงอ่ะ ที่จิตมัน เบื่อหน่ายชั่วคู่ชั่วคราวที่เรียกว่านิพพานชั่วคู่ชั่วคราว จิตมันว่างมันสว่างมันชั่วคู่ชั่วคราวมันวางได้ก็เรียกว่ามันดับความทุกข์ทั้งมวลได้นิพพานชั่วคู่ชั่วคราว ในถ้าจะพูดถึงตามภาคปฏิบัตินะลูกนะ ที่ว่านิพพานชั่วคู่ชั่วคราว ที่ว่าเป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ขณะจิตเดียวนี่ตัวนี้นะลูกนั่นและขณะตายเวลาที่มันเป็นอย่างนี้ขณะที่ ลมหายใจครั้งสุดท้ายเรายึดตัวนี้ได้ปั๊บก็เป็นพระอรหันต์ตอนนั้นนี่พุทธเจ้าบัญญัติไว้นี่ ผู้ที่เป็นพระอรหันต์มา100 ปีกับผู้เป็นพระอรหันต์ขณะจิตสุดท้าย ก็คือเป็นลักษณะเดียวกันไม่ได้เหลื่อมล้ำต่ำสูง นี่ไม่มีใครเลิศประเสริฐกว่ากันก็คือเสมอกันไปหมดนั่น นี่เราเป็น100 ปีก็ตามนี่ลูกพูดถึงไงแต่คนไม่เข้าใจก็ภาวนาไม่เป็น ใช้แต่สมาธิข่มมันไปสมาธิข่มมันปัญญาไม่เกิดมันก็ไม่เห็นสักทีว่าเดี๋ยวนี้จิตเราอยู่คณิกะอุปจาระและอัปปนาหรือเดี๋ยวนี้เราเข้าสู่โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ สมัยวิมุตโตนั่นมันจะหลุดพ้นของมันไปเรื่อยๆหลุดพ้นของมันไปเรื่อยๆหยาบกลางละเอียดหยาบกลางละเอียดหยาบกลางละเอียดและละเอียดสุดก็เข้าสู่พระนิพพานปั๊บนั่นเมื่อร่างกายแตกสลายนี่คนไม่เข้าใจก็เถียงกันนั่นก็เถียงกันในภาคปริยัติไปเถียงกันทำไมก็ปฏิบัติให้มันเห็นดีอย่างนั้นพระพุทธเจ้า จะ พูดไว้ในกรรมสูตรเหรอแต่ไว้ในกรรมสูตรเลยว่าอย่าเชื่อโดยอ้างตำราใช่ไหมล่ะ ตำราเราศึกษาหาความรู้แล้วมาปฏิบัติดูอย่าเถียงกันลูกนั่น อย่าเถียงกันถ้าเถียงกันในตำราไม่มีที่สิ้นสุดใครก็บอกว่าใครถูกฝ่ายมหายานก็บอกว่ามหายานถูกมันก็แตกแยกกันเป็นกี่นิกายเลย20 กว่านิกายพระ โมคคัลลีบุตรกับพระเจ้า อโศกมหาราชก็รวมกันมานั่นน่ะ รวมมา28นิกายแล้วมาทำสังคายนาใหม่100กองหลักธรรมหรือวินัยใหม่แล้วอันตัวไหนแท้ล่ะนี่เรื่องของเรื่องมันน่ะอย่าไปเถียงกันลูกกันใช้การภาวนาในภาคปฏิบัติโดยถ่ายเดียวดูจิตดูใจของตัวเองนั่นมันก็มีแค่นั้นแหละลูกมันไม่มีอะไรก็มีคณิกะอุปจาระแล้วอัปปนาคณิกะอุปจาระอัปปนา นั่นมันก็มีแค่นั้นมันไม่มีอะไรเนี่ยไอ้บางคนมาเถียงกันบอกว่าเอ้า ก็ ไอ้เถียงที่หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังนั่น ไอ้เถียงกันเราพูดว่าไอ้เวลาเรานอนอยู่นี่ เราเดินจงกรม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 ไปใช่ไหมล่ะโอ้รู้สึกโง่ง่วงวะเดินไปก็เป๋ซ้ายเป๋ขวาสติไม่มี ใหม่ๆนี่เราเป็นน่ะแต่จะนอนเถอะนอนก็สิ้นเรื่อง นี่เรื่องของเรื่องมัน หัวยังไม่ถึงพระสังฆาเลยอ่ะใช่ไหมคือพ่อจะไม่ใช้หมอนสมัยก่อนนะมีทุกวันนี้ที่พ่ออนุโลม สมัยก่อนนี่มีแล้วมีแต่พระสังฆาทั้งนั้นเลยคือหมอนเราเนี่ยนะเราไม่ได้ไปแคร์อะไร หัวยังไม่ถึงพระสังฆาเลย จิตรวมซะก่อนนี่ จิตรวมลงไปสุดแล้วก็ถอนขึ้นมาถอนขึ้นมาแล้วร่างก็ลุกขึ้นปุ๊บปั๊บเดินจงกรมต่อ ออกจากที่นอนเพื่อเดินจงกรมต่อเดินจงกรม 2-3 รอบ จิตรวมคาทางจงกรมร่างทะลุขึ้นไปสู่หน้าผาอากาศนั่น แล้วก็ทะลุลงสู่ปฐพี ลูกลองคิดดูที่ลูกนั่น แล้วก็เล่าให้หมู่คณะฟังเขาก็หัวเราะว่าเราบ้านั่นเห็นไหมล่ะลูกนั่น ก็ผู้ที่ไม่ภาวนาก็จะหาว่าบ้าผู้ภาวนาแล้วก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันมีแค่นี้ของมันนะ เมื่อมันเข้าสู่คณิกะมันก็เป็นวูบวาบเพราะว่าจิตมันตกภวังค์ เข้าอุปจาระมันก็ยาวหน่อยเหมือนฝันนั่น เขาลงอัปปนาจิตมันก็นิ่งอยู่ดับก็เหมือนฝันฝันเอ้ยก็เหมือนหลับที่ไม่ฝันดับสนิทมันก็มีแค่นั้นและพวกนี้มันก็เอาไปพระนิพพานไม่ได้ เมื่อเห็นตัวนี้ก็สักแต่ว่ามันเป็นข้ามันอยู่อย่างนี้ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็วางปั๊บเลยนั่นมันก็ไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรนี่ถ้าพูดถึงเรื่องภาวนาไงลูกนั่น เราจะมาเถียงกันตัวนี้เถียงกันเถียงกันไม่มีที่สิ้นสุด โอ้ง่วงวันนี้เดินจงกรมเอ๊ะมันไม่ลงเนี่ยคือมันเป็นมา เท่านั้นแหละเดินจงกรมทำไมมันจึงไม่ลงอ่ะ มันเป็นโงกง่วงเดินชนต้นไม้จนเอ๊ะแต่เขาไปนอนดีกว่าว่าเฮ้ยพักผ่อนก่อนละเดี๋ยวนี้มันขาดสติแล้วนี่นั่น ไอ้ที่จริงมันวูบวาบวูบวาบเฉยๆจิตมันจะ เขาเรียกว่าจิตมันตกภวังค์จิตมันจะรวมคือใหม่ๆคือไม่รู้ไงนี่พูดให้ฟังใหม่ๆเป็นน่ะ นี่ก็เลยจะเข้าไป ในมุ้งกดนั่น วันนั้นก็นั่งคุกเข่านั่งคุกเข่านั่งคุกเข่าได้ขาชันขึ้นข้างหนึ่งนั่งจะเหมือนไม่นั่งยองๆหรอกนั่งคุกเข่าเนี่ยแต่ว่าขามันชันขึ้นข้างหนึ่งอ่ะ ก็จะเปิดมุ้งกดขึ้นพอเปิดมุ้งกดขึ้นแค่นั้นแหละจิตรวมก่อนแล้วนั่นแหละ ร่างปลิวขึ้นสู่นภาอากาศนู่นนั่นน่ะนั่นอุปจารสมาธินั่นมันก็เป็นก็มันอยู่ตลอดนั่นน่ะ พอลงมาจากนภาก็ทะลุลงไปพื้นปฐพีนู่นน่ะจะว่าไงล่ะมันเป็นข้อมันอย่างนั้น นี่พูดให้ลูกให้หลานฟังน่ะมันก็เป็นมันแค่นั้นมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ คือไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในทางที่จะทางมรรคทางผลมันก็มีแค่นั้นเห็นแค่นั้นแต่ไม่ก็เรื่องเป็นมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เป็นเรื่องอัศจรรย์แค่นั้นแหละ พอก็มาเอ้า ยุงเต็มกฎได้รื้อกฎใหม่ เป็น30 นาทีเป็นชั่วโมงมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นจนมันหมดกำลังมันก็ถอนออกมานั่น ช่วงที่มันวูบวาบวูบวาบคือมันจิตมันตกภวังค์จิตมันตกภวังค์แล้วมันก็จะจิตมันก็จะรวมขั้นไหนน่ะก็คณิกะอุปจาระ แล้วก็อัปปนามันก็แค่นั้นมันไม่มีอะไร พอมันอยู่อย่างนั้นบ่อยครั้งบ่อยครั้งมันก็เกิดเบื่อหน่ายที่พอเบื่อหน่ายมันก็ได้แค่นั้นเพราะมันไม่ไปหน้าไปหลังน่ะปัญญาก็ส่งผลขึ้นมาที่อ๋อมันก็มีแค่นี้ทิ้งถ่วน ไม่ยึดไม่ถือ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรานั่นลงตรงนั้นลงเป็นอนัตตาอนัตตาตัวนี้ก็ไม่ใช่เราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเราจะไปสงสัยอะไรแล้วจะยึดอะไรนั่นดูใจของตัวเองว่ามันยึดมั่นถือมั่นไหมนั่นมันมีความโกรธความโลภความหลงมีทิฏฐิมานะมีความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งนี้ไหมนั่นปั๊บลงตัวนั้นปั้งเลย นี่เรื่องภาวนามันเป็นอย่างนั้นเพื่อให้ลูกให้หลานฟัง ไม่ใช่ว่าจะมาเถียงกันเถียงกันเรื่องตำราเถียงกันจนถึงวันตายมันก็ไม่ไปไหนนะลูกนะมันมีแค่นั้นแหละ ถ้าเถียงเรื่องตำราไม่มีที่สิ้นสุดนะ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะพระองค์จะตรัสไว้เลยว่าอย่าเชื่อโดยอ้างตำรา ก็พระองค์เจ้าว่าในภายภาคหน้าต่อไปนี้พระภิกษุสามเณรในบาตรจะเถียงกันเรื่องตำรา เนี่ยไม่พากันประพฤติปฏิบัติ จึงคาดคะเนว่าอุปจาระเป็นแบบนี้คณิกะเป็นแบบนี้อัปปนาเป็นแบบนี้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานอากาศก็ไล่กันไปจนถึงนิโรธสมาบัติน่าจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้และพระอรหันต์น่าจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ ก็มีในพระสูตรว่าพระอรหันต์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ความเป็นจริงมันเป็นยังไงไม่มีใครทราบ นอกจากผู้นั้นจะถึงจุดนั้น ผู้ถึงจุดนั้นจึงทราบว่า 84,000 กันเป็นเพียงสมมุติไง เพราะว่าพระอรหันต์นั้นจิตอรหันต์นั้นพูดไม่เป็น จึงไม่ไปไหน จะว่าขึ้นก็ไม่ใช่จะว่าลงก็ไม่ใช่คำว่าจะว่าขึ้นจะว่าลงมันก็เป็นเพียงสมมุติที่พูดเหนือโน้นนั้นไม่มีสมมุติที่จะพูดนะแล้วจะพูดกันหาวิมานอะไร นั่นมันก็ภาวนามันถึงดี รู้เองเห็นเองตอนนั้นลูกนะไม่ต้องไปยุ่งกับคนนั้นไม่ต้องยุ่งกับคนนี้ไง อย่ามาถกเถียงกันไม่มีที่สิ้นสุดนะลูกนะนี่พอจะไม่เถียงใครนี่แหละเอ้าวิธีพระเทวทัตเป็นไงก็ภาวนามันถึงสิก็เข้ามาเถียงกับเรานั่นเราไม่ได้เถียงใครเราพูดให้ฟังเราเห็นอย่างนี้ถ้าพวกเธอไม่พออกพอใจก็ไม่ต้องฟังที่เราจะว่าอะไรใช่ไหมล่ะเราปฏิบัติเราเห็นของเราอย่างนี้เห็นของเราอย่างนี้แล้วก็ดูในพระสูตรต่างๆมันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไร นั่น ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าของพวกเรานี้ บรรลุเป็นโพธิญาณตรัสรู้โพธิญาณแล้วค่อยเอาตัวนี้มาสอนเอาสมมุติมาสอนอย่างนี้ 84,000 กันจึงเป็นเพียงสมมุตินั่น พอมันถึงจุดนั้นมันทิ้งทวนพูดไม่ได้นี่เรื่องของเรื่องมันจะเอาอะไรมาพูดนะลูกนะ ตั้งแต่จิตรวมครั้งแรกก็พูดตามไปถีปถาก็พูดไปมันก็พูดได้ แต่ว่าก็จะเป็นสมมุติในการพูด ตอนแรกหลวงปู่ไม่ได้เรียนว่าอุปจาระสกิ ไออุปจาระคณิกะนี่ไม่ได้เรียนคณิกะอุปจาระอัปปนาอะไรไม่เคยได้เรียน ครูบาอาจารย์เน้นก็คือพุทโธอย่างเดียวอย่าไปสนใจถ้าไปพูดบอกว่านี่คณิกะใช่ไหมนี่คือนี่ใช่ไหมตัวนั้นมันคือเป็นตำราที่เรียนแล้วมันเป็นตัวปิดกั้นตัวมรรคผลเพราะว่ามันมีความลังเลสงสัยมันข้ามตัวนี้ไปไม่ได้มันไม่สามารถเข้าสู่อริยบุคคลได้ก็จะสงสัยที่นั่น มันไม่สงสัยมันก็เพียงแต่เกิดกระดับเพียงแต่เกิดกระดับมันก็มีแค่นี้นะ นี่เรื่องของเรื่องมันลูกเนี่ยเอาพูดเรื่องอะไรนี่ฮะ เอาพูดอะไรพูดอยู่ปังปังปังอยู่นี่เป็นเรื่องภาวนาโอ้ยทำมาสลูก มีแค่นี้ก็เอาแล้วนะพูดเรื่องอะไรมาก่อนไม่ทราบนี่นะ เอาทำพักก่อนลูกให้พักผ่อนหน่อย เราจะมาเถียงกันว่าพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็เลยแตกแยกกันไปนั่นแหละ พุทธเจ้าก็คือพุทธะผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้ไม่มีใครเกินเอาตัวนี้เป็นหลัก ถ้าเคารพเทิดทูนก็ลงตรงนั้นจะไปพูดเรื่องอื่นถ้าพูดเรื่องอื่นมันก็เฟไปเรื่อยๆเฟไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่ลง